บัดนี้ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นท่านจะกลับนั่งที่เดิม เพื่อเตรียมพร้อมในเรื่องของการ กราบพระรับศีล และฟังพระสงฆ์ เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตร ในลำดับนี้จะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ
ทางเราก่อนก็ได้ ทางเราก่อนก็ได้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะ ติกรเนนะ